สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่นะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันมาดูกันว่า หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ก็คือเขาคิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขาหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขาหรือเปล่า คลิปนี้เป็นการแรนดอมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครเลื่อนฟีดมาเจอนะคะ หรือว่าใครที่ ตั้งใจดูนะคะ หรือว่าใครที่มีความรู้สึกดึงดูดอยากจะดูคลิปนี้ แสดงว่านี่อาจจะเป็นคำทำนายของคุณ เพราะเป็นการแรนดอมนะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือคำทำนายที่ใครที่เปิดมาเจอก็อาจจะเป็นคำทำนายของคุณได้เลยนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยละกันนะ ว่าเขาคิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขาหรือเปล่า ขอดูพลังงานความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยนะว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ มีความคิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้อ่าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะมีความเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่เหมือนกัน หรือมีความคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะ เพราะไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่า เอ่อในความรู้สึกของเขาเนาะเขายังคงรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากนะคะ แล้วก็ดูเหมือนอยากจะ ทักทายหาคุณเหมือนกันนะ เป็นไปได้ว่าเขาน่าจะรู้สึกว่าคุณน่ะ มีเสน่ห์แล้วเขาก็น่าจะมีความรู้สึกคิดถึงคุณมากๆอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็อาจจะเป็นห่วงเป็นใยด้วยว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงคิดถึงเขามากหรือเปล่าเหมือน เป็นไปได้ว่าเขาก็น่าจะรับรู้ด้วยว่าคุณคิดถึงเขามาก และเขาเองก็น่าจะกำลังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน หรือเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่เหมือนกันนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะนะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นอย่างไร เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยอุ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะคิดถึงคุณมากๆอยู่เหมือนกันนะอยากมาหาอยากเจอ อยากพูดคุยกันนะหรืออาจจะอยากปรับความเข้าใจกันถ้างอนงอนกันอยู่หรือทะเลาะกันอยู่นะความรู้สึกของเขาดูเหมือนเขาคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะดูเหมือนเขาคิดถึงคุณเหมือนกันนะเผลอๆมันไม่ต่างหรือว่าไม่แตกต่างจากที่คุณคิดถึงเขาหรอกถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เฮ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาคิดถึงคุณมากๆเหมือนกันไม่ต่างกันกับคุณเลยค่ะเขาคิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขานั่นแหละนะดูจากพลังงานตรงเนี้ยดูมีความคิดถึงมีความห่วงใยนะมีความรู้สึกอยากมาหามีความรู้สึกอยากเจออยากเคลียร์ใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดทั้งงอนๆกันอยู่นะเฮ้ยคิดถึงเหมือนกันค่ะเผลอๆ ถึงแม้ว่าท่าทีของเขาที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนหรืออาจจะไม่แน่ใจว่าเขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่าคิดถึงคุณไหมหรืออะไรต่างๆนะแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาคิดถึงคุณเหมือนกัน คิดถึงคุณเหมือนกันหรือเผลอๆอาจจะมากกว่าที่คุณคิดด้วยนะเขาอาจจะไม่ได้แสดงทีท่าหรือท่าทีอะไรออกมาว่าคิดถึงคุณหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วลึกๆในใจคิดถึงคุณมากนะเออคิดถึงคุณมากเผลอๆคิดถึงมากกว่าที่คุณคิดคิดถึงมากกว่าที่คุณเข้าใจคิดถึงมากกว่าที่คุณจะนึกได้เสียอีกนะดูจากพลังงานตรงนี้ความรู้สึกของเขาตอนนี้โอ้ยอยากมาหาแหละอยากมาหาอยากคุยอยากเจอ นะอยากอยากที่จะมาพบเจอกันนะเพราะนั้นถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขาไหมต้องบอกเลยคิดถึงมากคิดถึงคุณมากคิดถึงคุณเหมือนกันคิดถึงคุณเอ่อเหมือนกับที่คุณคิดถึงเขาเผลอๆอาจจะมากกว่าที่คุณคิดและมากกว่าที่คุณเข้าใจดูเหมือนเขาอยากมาหาคุณดูเหมือนเขาอยากจะเจอคุณดูเหมือนเขาอยากจะเข้าหาคุณนะถ้ามาได้ตอนนี้มาแล้วนะเพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีอาจจะติดธุรกิจติดติดภารกิจติดอะไรบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะยังไม่แน่ใจว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะเออแต่ดูจากพลังงานตรงนี้อยากมาหาอยากมาหาเต็มที่แล้วนะถ้ามาได้มาเลยดูจากพลังงานตรงนี้มีความคิดถึงคุณมีความนึกถึงคุณนะอยากมาหาคุณถ้างอนกันอยู่หรือไม่สบายใจต่อกันมีความเคืองๆกันหรืออะไรต่างๆหรือโกรธกันหรืองอนกันหรือห่างหายกันไปต้องบอกว่ามีโอกาสว่าอยากมาเคลียร์ใจอยากพูดคุยอยากเปิดอกอยากปรับความเข้าใจกันอยากทำให้ความรู้สึกกลับมาดีดังเดิมนะดูจากพลังงานตรงนี้อ่ะขอเป็นพลังงานใบสุดท้ายแล้วกันเนาะมาดูกันค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคิดอย่างไรกับคุณนะคะ คิดถึงคุณขนาดไหนอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยสิ เออ คิดถึงยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งคิดถึงดูจากพลังงานตรงนี้นะดูมีความคิดถึงมีความนึกถึงนะมีความโหยหาอยากเคลียร์อยากคุยอยากเจอนะเพราะนั้นแล้วถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขาบ้างไหมต้องบอกเลยมีโอกาสว่าเขาคิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขานั่นแหละเผลอๆมากกว่าที่คุณคาดหวังซะด้วยเนาะโอเคใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์คำนายไปแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเซฟไว้ฟังนะแล้วก็พิมพ์รับคำนายด้วยนะคะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆแล้วก็ไลฟ์ดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย